ใครที่ รู้จักพุทธศาสนา และ สมาทานพุทธศาสนา ถือตัวเป็นชาวพุทธ ก็ต้อง รู้จัก นำธรรมะที่พระเจ้าสอนนี่มาปฏิบัติด้วย ไม่ใช่แค่ มีพุทธศาสนาเป็นแค่ยี่ห้อ นะ ที่จะไปบอกใครว่านะฉันเป็นพุทธ เป็นพุทธแล้วเนี่ยนะก็ไม่ใช่ว่า นึกถึงแต่การทำบุญ อันนั้นก็ดีอยู่หรอกนะ แต่ว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ ไม่ควรมองข้าม ถ้ามองข้ามการปฏิบัติธรรมนี่ ก็ถือว่าไม่ได้ประโยชน์จากพุทธศาสนาเท่าไหร่ ถึงแม้ว่า จะฟังธรรมมาเยอะอ่านหนังสือมามาก มันก็ไม่เหมือนกับการได้ นำธรรมะมาปฏิบัติ อย่างน้อยๆเนี่ยก็ ธรรมะระดับศีล แม้ว่า อาจจะ ดู เชยนะในสายตาคนรุ่นใหม่นะเรื่องศีล แต่ที่จริงแล้วมัน ช่วยชีวิตของเรา ช่วยให้ชีวิตของเราเนี่ยมี ความสุขได้มาก หรือน้อยๆนี่ก็ ช่วย ลดความเดือดเนื้อร้อนใจ แต่แน่นอนนะเฉพาะศีลห้าเดียวไม่พอหรอกนะ มันก็เพียงแค่ยับยั้งใจเราไม่ให้ทำชั่ว ต้องทำความดีด้วย ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น เพียงแค่มีศีลห้าอย่างเดียวนี่ยังไม่เรียกว่าเป็นคนดีนะ เพราะว่าศีลห้านี้ก็เป็นเพียงแค่ ยับยั้งไม่ให้เราทำชั่วไม่ให้เราเบียดเบียนใคร ไม่เบียดเบียนใครไม่ทำชั่วก็ดีแล้วแต่ต้องทำความดีด้วย มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รับผิดชอบต่อส่วนรวม และจะดียิ่งขึ้นนะถ้าว่าเรารู้จักฝึกจิตด้วย คือ ไม่ใช่ ปฏิบัติแต่ศีลนะแต่ว่า ไปถึงสมาธิด้วย สมาธิก็หมายถึงการฝึกจิต บางทีท่านก็ใช้คำว่าอธิจิตตสิกขา สิกขาในที่นี้คือศึกษาแต่ว่า ศึกษาไม่ใช่อ่านจากตำรา แต่คือการปฏิบัติ เพื่อจิตเจริญงอกงาม บางทีเราก็เรียกสั้นๆว่าทำสมาธิ แต่ว่าการฝึกจิตนี่มันก็ไม่ได้มีแต่แค่การทำสมาธิ การเจริญสติ หรือว่าการ ฝึกเมตตาภาวนา เป็นต้นนี่มันก็เป็นเรื่องของสมาธิ เวลา ฝึกจิตเนี่ย หลายคน ทำไปสักพักก็จะ พูดขึ้นมาว่าเนี่ยทำไมยังไม่ได้ความสงบสักที หรือบางคนที่ฝึกสติก็อาจจะพูดว่าเนี่ยทำไม ยังไม่ได้ความรู้สึกตัว ทำไมสติก็ยังไม่ได้ก้าวหน้าเท่าไหร่ อันนี้ก็ต้องถามตัวเองนะว่าเนี่ยเราทำมากเพียงใด บางคนทำประเดี๋ยวประดาวนี่ก็ทวงแล้ว ทวงผลของการปฏิบัติ ทำไมยังไม่ได้ความสงบสักทีทำไมยังไม่ได้ความรู้สึกตัวสักที ทั้งที่ ทำได้แค่ไม่กี่วัน มันเหมือนกับปลูกต้นไม้ ลงเอาต้นไม้ลงดินแล้วก็รดน้ำ ทำไม่กี่วันก็ถามทำไมยังไม่ออกดอกไม่ออกผลสักที นะ หรือคน จำนวนไม่น้อยก็ใจร้อน นะ แต่บางคนเนี่ยก็ทำ ใช้เวลาพอสมควร แต่ก็ยังบ่นว่าหรือยังตัดพ้อว่าเนี่ยไม่เห็นได้ความสงบสักที ทำไมสติความรู้สึกตัว ยังไม่เห็นได้เลย แล้วก็รู้สึกว่าทำแล้วไม่ได้อะไร ที่จริงเนี่ยถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ความสงบนะ ยังไม่ได้สติยังไม่ได้ความรู้สึกตัวเนี่ย แต่ถ้าลงมือทำแล้วเนี่ย มันได้นะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ความสงบไม่ได้ความรู้สึกตัว แต่ว่าได้แน่ๆ อยู่ที่ว่าจะมองเห็นหรือเปล่า ที่ว่าได้นี่ก็หมายถึงว่าได้รู้นะ ได้รู้ได้เห็นนะว่าใจของเรามันเป็นอย่างไร การได้แบบนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของปัญญานะ ทั้งๆที่ สมาธิยังไม่ได้พัฒนาแต่ว่าปัญญาก็เกิดขึ้นแล้ว ถ้าได้ลงมือปฏิบัติ ขึ้นชื่อว่าการลงมือปฏิบัติแล้วไม่มีคำว่าไม่ได้นะ ถึงแม้ยังไม่ได้ความสงบยังไม่ได้สติไม่ได้ความรู้สึกตัวยังไม่ ได้ เห็นรูปนามนะแต่ว่า มองดูดีๆนะ เราได้แล้วล่ะ อย่างน้อยก็ได้เห็นได้รู้นะว่า จิตเรานี่มัน ชอบหลงเหลือเกิน บางคนเนี่ยไม่รู้เลยนะว่าใจเนี่ย นะ หลงเป็นส่วนใหญ่ ไม่เคยรู้เลย แม้ว่าจะลืมตาตื่นขึ้นมาทั้งวัน 17-18 ชั่วโมง แต่ว่าไอ้ที่ลืมตาตื่นมานี่ มันตื่นแต่กายนะแต่ว่าใจเนี่ย หลงซะเยอะนะ หลายคนไม่เห็นนะว่าหรือไม่รู้เลยนะว่าตัวเองเนี่ย ชอบหลง แล้วก็ลืม ลืมในที่ไม่ใช่ลืมสิ่งของ ไม่ได้ลืมรถลืมบ้านลืมโทรศัพท์มือถือแต่ว่าลืมตัว ถ้าลงมือปฏิบัติเนี่ย นี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่จะได้รู้ได้เห็น มันได้เห็นความจริง ของใจตัวเอง หรือทำให้ได้ รู้จักตัวเองมากขึ้น ไม่ใช่รู้เฉพาะในส่วนที่เป็นรูปร่างหน้าตาแต่รู้ เรื่องใจด้วย ได้รู้ว่าใจเรามัน หลงแทบทั้งวัน แล้วก็ฟุ้งปรุงแต่งเยอะเหลือเกิน ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคนเลยนะ แต่น้อยคนที่จะ ได้รู้ได้เห็น หรือ ได้คิดนะว่าโอ้นี่แหละ คือสิ่งที่ เป็นความรู้อย่างหนึ่ง แล้วจึงได้รู้ต่อไปนะว่าโอ้ใจเรานี่มัน คุมไม่ได้เลยนะ คาดหวังไม่ได้เลย จะให้มันนิ่ง มันก็ไม่ยอมนิ่งจะให้รู้สึกตัว มันก็กลับหลง จะให้อยู่กับเนื้อกับตัวมันก็ ส่งออกนอก ปลุกปั้มเท่าไหร่มันก็ไม่ยอม ตรงนี้แหละที่จะได้รู้ได้เห็นแล้วนะใจจริงๆแล้วมันไม่ใช่ของเรา เคยไปคิดว่าใจคือเราคือเราคือเราเป็นของเรา แต่พอปฏิบัติเนี่ยมันจะเห็นเลย แต่บางคนก็ไม่เห็นนะ แล้วก็บ่นว่าไม่ได้อะไรไม่ได้อะไร พอไปตั้งเป้าว่าจะเอาแต่ความสงบ นะว่า ไอ้สิ่งอื่นที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่สนใจรับรู้ทั้งที่มีประโยชน์มาก มันเป็นตัวเพิ่ม ความรู้หรือเป็นตัวทำให้เกิดปัญญา เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ เราคาดหวังตั้งแต่แรก คาดหวังความสงบคาดหวังความรู้สึกตัว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอยู่นอกเหนือความคาดหวังก็เลยมองไม่เห็น ทั้งที่มันปรากฏแก่ใจเราอยู่ตลอดเวลาที่ปฏิบัติหรือส่วนใหญ่ของการปฏิบัติ แต่ไม่เห็นนะ เพราะจ้องแต่จะเอาความสงบเอาความรู้สึกตัวเอาสติ นี่เป็นปัญหาของนักปฏิบัติจำนวนมากคือ ทั้งที่ได้นะ แต่ไม่รู้ว่าได้ สิ่งที่ได้เนี่ย ถือว่าเป็นปัญญาอย่างหนึ่งนะคือความเข้าใจ หรือการเห็นความจริงของจิต แล้วเราจะเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆนะเมื่อเราปฏิบัติเนี่ย ใจนี่มันเอาแน่นอนไม่ได้เลย เดี๋ยวก็ดีใจเดี๋ยวก็เสียใจ เดี๋ยวก็ฟูเดี๋ยวก็แฟบ แล้วมันจะคิดอะไรนี่ก็คุมไม่ได้ ตั้งใจว่าเนี่ย จะไม่ให้คิดเลย ประเดี๋ยวมันก็เผลอแวบ คิดขึ้นมาแล้ว เราไม่รู้แม้กระทั่งว่าอีกหนึ่งนาทีข้างหน้าจะคิดอะไร แต่ก่อนไม่สังเกตนะ เพราะคิดว่าใจเนี่ยมันอยู่ในอำนาจของเรา จะคิดเมื่อไหร่ก็ได้แต่ก็หลายอย่างเนี่ยมันคิดโดยไม่รู้ตัว อันนี้ก็เป็นความรู้อย่างหนึ่งนะ และต่อไปเนี่ย พอปฏิบัติไปปฏิบัติไป มันจะเริ่มนะ เริ่มเห็นกิเลสของตัวมากขึ้นเรื่อยๆแต่ก่อนไม่เห็นนะ อาจจะเป็นเพราะว่าหลง คิดว่าเนี่ยฉันเป็นคนดีฉันเป็นคนมีน้ำใจมีเมตตา แต่ว่าพอมาสังเกตดูใจโอ้ใจเรา จู้จี้ขี้บ่นชอบบ่นโน่นบ่นนี่ เดินไปก็บ่นไป ยกมือสร้างจังหวะไปก็บ่นไป จริงๆก็บ่น อยู่เรื่อยๆแต่มองไม่เห็น เพราะว่า ส่งจิตออกนอก แต่พอมาปฏิบัติแล้วเนี่ยเริ่มที่จะมาสังเกตดูใจก็จะเริ่มเห็น ไอ้กิเลสเราเยอะเหลือเกินนะ จู้จี้ขี้บ่นชอบมองลบมองร้ายหรือว่าอิจฉาเขา นี่ก็เป็นความรู้นะ ซึ่งมีประโยชน์ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานี่มันดีทั้งนั้นนะ อย่างน้อยมันก็ทำให้เรารู้จักตัวเราเองมากขึ้น แต่คนจำนวนไม่น้อยนี่มองไม่เห็น หรือถึงมองเห็นก็ไม่คิดว่าเป็นของดีนะ แต่ที่จริงเป็นของดีเลย มันทำให้รู้จักตัวเราเองมากขึ้น เนี่ยอย่างน้อยๆนี่คือสิ่งที่เราได้นะ จากการปฏิบัติ นะถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ความสงบยังไม่ได้ความรู้สึกตัว แล้วหลังจากที่หลงไปพักหนึ่งหรือหลงไปยาวเลยนะ เราก็จะเริ่ม รู้ตัวว่าหลงแล้ว รู้ว่าหลง ไอ้แค่รู้ว่าหลงนี่ก็ถือว่าเป็นของดีนะ เพราะแต่ก่อนไม่รู้เลย ถูกความหลงมันครอบ การที่จะรู้ว่าหลงได้เนี่ยมันต้องมีสติ นะชนิดที่ทำให้ จิตเนี่ยมันหลุดจากความหลง หรือทำให้ความหลงหายไป พอความหลงมันหายไปเกิดความรู้สึกตัวขึ้นมาทันทีมันก็จะเห็นเลยนะว่าโอ้ เมื่อกี้เราหลง อันนี้เรียกว่ารู้ว่าหลง รู้ว่าหลงนี่ก็ถือเป็นของดีนะ เพราะว่า มันทำให้เราเนี่ยได้ รู้ว่า นอกจากหลงแล้วมันก็ยังมีความรู้สึกตัว มันเกิดการเปรียบเทียบ เห็นความแตกต่างระหว่างรู้กับหลง แล้วพอเรา รู้บ่อยๆรู้บ่อยๆเนี่ยมันก็จะ ทำให้ รู้ได้เร็วขึ้นรู้ได้ไวขึ้น หรือพอหลงเนี่ย มันก็จะเริ่มรู้สึกผิดปกติผิดสังเกต แต่ก่อนนี่ไม่รู้ว่า ตัวรู้เป็นยังไง มันก็เลยหลงตะพึดตะพือ มันก็เมื่อคนที่เห็นแต่สีดำไม่เห็นสีขาวเลย แต่พอรู้จักสีขาวแล้ว มันก็รู้จักสีดำชัดขึ้น เวลามีสีดำเกิดขึ้นนะมันก็รู้แล้วนะว่าเอ้ย นี่ดำ เพราะมีขาวมาเปรียบเทียบ จะรู้ว่าหลงเนี่ยก็เพราะมี ได้สัมผัสกับ ตัวรู้ รู้บ่อยๆรู้บ่อยๆมันจะรู้ทันมากขึ้นเวลาหลง ไอ้ความคิดฟุ้งซ่านก็เหมือนกันนะมันเกิดขึ้นมานี่ก็ น่าจะเกิดขึ้นเยอะก็ถือว่าดีนะ เพราะมันเป็นตัวฝึกให้เรารู้ทัน นะ เราในที่หมายถึงสตินะ อย่าไปบังคับจิตให้หยุดคิด นะ เพราะการที่มันมี ความคิดฟุ้งเนี่ยนะมันก็ทำให้การปฏิบัติของเราก้าวหน้า เพราะว่า อย่างที่หลวงพ่อเทียนบอกเนี่ยยิ่งคิดก็ยิ่งรู้ อย่าไปห้ามคิด ยิ่งคิดก็ยิ่งรู้ คือรู้ทันความคิด ในการรู้ทันความคิดนี่สำคัญนะ เพราะถ้ารู้ทันความคิดได้เราก็จะ สงบจากความคิดได้เพราะพอความคิดมันถูกรู้ทันมันก็จะ จางคลายไปตามมาด้วยความสงบ เป็นความสงบเพราะรู้ทัน ความคิดไม่ใช่สงบเพราะไม่มีความคิดนะแต่สงบเพราะรู้ทันความคิด แล้วจะรู้ทันความคิดได้ยังไงถ้าไม่มีความคิดโผล่มา เรื่อยๆให้ สติได้ฝึกรู้ทันบ่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามีความโกรธความหงุดหงิดนี่มันก็ดีนะ มันเป็นของดี เพราะทำให้ มีสติรู้ทันความหงุดหงิดรู้ทันความโกรธ มันทำให้เห็นความโกรธได้เร็วขึ้นเห็นความโกรธได้ไวขึ้นแต่ก่อนไม่เห็นเลย นะ ที่ไม่เห็นเนี่ย อาจเป็นเพราะโดนความโกรธครอบเอาไว้ หรือมิฉะนั้นเพราะความโกรธไม่ค่อยโผล่มา บางคน เหมือนกับว่าอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ทุกอย่างมันถูกใจ ไม่มีอะไรที่ขัดใจเพราะฉะนั้นความโกรธก็เลยไม่โผล่มาความหงุดหงิดไม่โผล่มา ก็ไปหลงคิดว่านี่ฉันไม่โกรธฉันไม่โกรธ นะ แต่พอความโกรธเกิดขึ้นมันก็ได้เห็นนะโอ้เรายังมีความโกรธนะ แต่ไม่ใช่แค่ รู้ว่ามีความโกรธนะแต่ว่าความโกรธนั่นแหละที่จะ เป็น อุปกรณ์สอนจิตสอนสติให้รู้ทัน บางครั้งเนี่ย สำหรับคนที่ หลงเข้าใจว่าตัวเองไม่มีกิเลส หรือกิเลสเบาบางเนี่ย มันเป็นหน้าที่ของครูบาอาจารย์นะที่จะกระตุ้นให้ หรือแย่ให้กิเลสออกมา เจ้าตัวจะได้รู้ว่าโอ้นี่ฉันยังมีกิเลสอยู่ ไม่ตายใจนะหรือไม่หลงผิด หน้าที่ของครูบาอาจารย์ก็ ส่วนนึงคืออันนี้ด้วย ไม่ใช่แค่น้อมนำใจเราให้พบกับสิ่งดีๆที่เป็นกุศล บางทีก็ต้องแย่นะ ให้ความ อารมณ์ที่เป็นอกุศลมันเกิดขึ้น จะได้รู้ว่าตัวเองมีการบ้านนะ ที่จะต้องทำไม่ประมาทไม่ หลงผิด อย่างมีคราวหนึ่งเนี่ย หลวงปู่ตื้อนะ ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นนะเมื่อ หลายสิบปีก่อนท่านไปแสดงธรรมที่วัดอโศการาม ท่านก็พูดถึงเรื่องอริยสัจสี่ พูดถึงเรื่องการออกจากทุกข์ ด้วยการไม่ยึดติดถือมั่น ไม่ยึดติดถือมั่นในขันธ์ห้า ท่านก็แสดงธรรมอย่าง หมดจด พอแสดงธรรมเสร็จโอ้ยคนก็สาธุ จู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเดินแหวก นะผู้ฟังเนี่ย จนกระทั่งมา ใกล้ หรืออยู่ต่อหน้าธรรมาสน์ของ หลวงปู่ตื้อแล้วก็บอกเนี่ย หลวงปู่คะ ดิฉันฟังธรรมแล้วรู้สึกเบากายเบาใจเหลือเกิน ตอนนี้ดิฉันปล่อยวางหมดแล้ว หลวงปู่ท่านก็อนุโมทนานะ แต่เพียงวันนี้ก็ยังไม่หยุดนะก็ยังพูด จริงๆนะข้าหลวงปู่ ดิฉันปล่อยวางหมดแล้ว ไม่ยึดติดถือมั่นในสิ่งใดๆทั้งสิ้น คราวนี้หลวงปู่ท่านก็เลยพูดขึ้นมาเลย อีตอแหล โอ้ย โยมนั้น โมโหมากเลย ถึงกับพูดว่าเนี่ยหลวงปู่มาทำไมพูดอย่างนี้กับดิฉัน แล้วก็ เดิน นะ กลับไปเลย ด้วยความโกรธกระฟัดกระเฟียด มันก็แสดงเห็นชัดนะว่า เจ้าตัวยังไม่ได้ปล่อยวางจริงนะ ยังมีความรู้สึก ยึดมั่นในหน้าตา พอถูก หลวงปู่ว่าเนี่ยอีตอแหลนี่ก็โกรธทันทีเลย ไอ้ความโกรธที่หลวงปู่ ตั้งใจพูดกระตุกขึ้นมาเนี่ยก็เพื่ออะไรนะเพื่อให้เจ้าตัวได้เห็นนะว่า ยังมีกิเลสอยู่ยังมีความยึดติดถือมั่นในหน้าตาอยู่ จะได้ไม่หลงผิดนะ เพราะว่า อุบายของกิเลสเนี่ยที่สำคัญก็คือการที่มันหลอก เราว่า ไม่มีมันอยู่ในใจเรา อุบายสำคัญของกิเลสเนี่ยคือหลอกเราว่าเนี่ย จิตใจเราไม่มีกิเลสแล้ว ซึ่งก็ทำให้ ประมาท หน้าที่ของครูบาอาจารย์เนี่ยอย่างหลวงปู่ตื้อนะคือกระตุ้นให้กิเลสโผล่ขึ้นมา กิเลสนี่ไม่ใช่ว่าสิ่งที่ไม่ดีนะมันก็มี ข้อดีนะคือทำให้เจ้าตัวได้เห็นนะว่า ยังมีการบ้านที่ต้องฝึก ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีประโยชน์ทั้งนั้นแหละนะอยู่ที่จะมองเห็นหรือเปล่าหรืออยู่ที่จะใช้เป็นหรือเปล่า อย่างที่พูดอยู่เสมอนะอะไรเกิดขึ้น กับเราเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับว่าเรารู้สึกกับมันอย่างไรหรือเราปฏิบัติกับมันอย่างไร ความคิดฟุ้งซ่าน ความหลง มันก็ดีนะถ้าเราเห็นมัน มันทำให้เราเนี่ย รู้จักตัวเองได้ดีขึ้นและขณะเดียวกันถ้าเรารู้จักใช้มันเป็นเครื่องฝึกสติ ประโยชน์ก็เกิดขึ้นกับเรา ไม่ใช่ว่า มันจะไม่ดีไปเสียหมดนะ มันเป็นหน้าที่ของเรานะที่จะต้องรู้จักหาประโยชน์จากมัน นะ ความหลงก็ดีความฟุ้งก็ดี มันมีประโยชน์ เอามาฝึก สติให้รู้ทันความหลงรู้ทัน ความฟุ้งนี่ก็คือประโยชน์อย่างหนึ่งหรือต่อไปก็จะเห็นนะมัน ไม่เที่ยงนะมันมาแล้วก็ไปมันมีขึ้นมีลง นะ มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา จะรู้หรือจะเข้าใจว่าเห็นไม่เข้าไปเป็นเนี่ยก็ต่อเมื่อ เจอสิ่งเหล่านี้นะ เจอความโกรธแล้วเห็นมัน เห็นว่าความโกรธมีแต่ผู้โกรธไม่มี มันทำได้นะ ความหงุดหงิดเกิดขึ้นก็เห็นมัน นะ แล้วก็จะเข้าใจว่า ความหงุดหงิดมีแต่ผู้หงุดหงิดไม่มีนี้ทำได้เป็นไปได้ และจริงก็เป็นความจริงแหละเป็นสัจธรรมเลย แต่เป็นเพราะความหลงไปยึดว่า ไปหลงยึดว่ามันเป็นเราเป็นของเราก็เลยมีผู้โกรธ นะมีผู้หงุดหงิด นะมีความปวดก็ไปยึดว่าความปวดเป็นเราเป็นของเราก็เลยมีผู้ปวด ที่จริงมันเป็นความปรุงแต่งนะ เราจะไม่รู้ จะรู้ตรงนี้ได้เนี่ยมันก็เพราะ เจออารมณ์พวกนี้โผล่ขึ้นมาบ่อยๆเช่นเดียวกันกิเลสเนี่ยตัวโทสะ หรือว่าตัวอัตตาเนี่ย ถ้าปล่อยมันกบดานนะ มันก็ สามารถชักใยจิตใจเรา สามารถคลองจิตคลองใจแล้วเราได้อย่างไม่รู้ตัว อย่างโยมผู้หญิงคนนั้นเนี่ยถ้าหากว่า หลวงปู่ตื้อเนี่ยไม่หยอดคำว่าตอแหลเข้าไปเนี่ยแกคง เกิดความหลงตัวลืมตัวว่าฉันเนี่ยบรรลุธรรมแล้ว ซึ่งก็เท่ากับว่าจะโดน กิเลสหลอกชักใย หรือคลองจิตคลองใจได้นาน หน้าที่ของท่านคือปลุกกระตุ้นให้ โทสะเกิดขึ้น เพื่อเป็นเครื่องชี้ว่าเนี่ยยังมีความยึดติดในตัวตนอยู่ ไม่ได้ปล่อยวางจริง แม้กระทั่งถ้อยคำยังปล่อยวางไม่ได้ แล้วภาษาอะไรความ ยึดมั่นในตัวตนเนี่ยนะมันจะปล่อยวางได้ยังไงหรือว่าอัตตวาทุปาทาน การที่กิเลสโผล่ขึ้นมาก็เป็นของดีนะทำให้เจ้าตัวรู้ว่ายังต้องฝึกต่อไป ไม่ใช่ว่าบรรลุธรรมแล้ว นั้นอะไรเกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันก็ดีทั้งนั้นนะถ้าเรารู้จักใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาปฏิบัติเนี่ย ถ้าเรารู้จักมองนะ มันได้ประโยชน์นะ จากสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าบวกหรือลบ แม้ว่ายังไม่ทันได้ความสงบยังไม่ทันได้สติไม่ทันได้ความรู้สึกตัว แต่ก็ได้เรียนรู้ ได้เห็นอะไรหลายอย่างจากใจของเรา ซึ่งอันนี้เป็นตัวเพิ่มนะปัญญาให้ เจริญงอกงามมากขึ้น งั้นถ้ามองให้เป็นเนี่ยนะ มันได้ทั้งนั้นอ่ะขึ้นชื่อว่าปฏิบัติแล้วได้ทั้งนั้น อยู่ที่ว่าจะมองเป็นหรือเปล่าหรือว่าอยู่ที่จะหาประโยชน์จากมันได้หรือเปล่า